เศร้ามาแล้วพี่น้องครับผม <laughs> รู้ล่วงไปด้วยดี สัมผัสน้องมิกก่อนน้องมิกได้ยัง
สวัสดีครับ ได้แหวนสองวงครับผม
ปะโถบ่แบ่งหมู่แบ่งพวกเลยตัวเนี้ย
บ่แบ่งแล้วเนาะ สองปีที่ผ่านมาได้ผ้าห่มได้ กระทะ
เออเป็นเป็นแต่ไหมันอยู่เป็นแต่ไหมันอยู่
เออ
ผมอยู่หรอก
เออเป็นที่ตัวอยู่
โอ้
ปีแรกได้ที่นอนว่าซั่น
เออ
ปีสองได้กระทะไฟฟ้าครับ
เอาอันนี้ปีนี้ก็ขึ้นไปจับได้แหวนก้อนมันว่าวันนี้เลาะวงที่สองนี่เป็นยังก็
แม่นครับ ไอ้ของสมน้ำหน้าคุณ
อ๋อ ของสมน้ำหนาคุณ โอ้อันที่จับซุ่มซืนบ่
แม่นครับผม
ไอ้ายว่าอยู่เขาใส่ซื้อไอ้ายมาสิเดี๋ยวบ่ถือจักเทียสนุก
บ่ถึก
ควรไม่คือข่อยไว้เนี่ย
นิงก็หลายคนอยู่นะสะดอกว่าจับถึกนิงจักคนได้สะดอก
แต่จักนุ้งนิ้งนิ้งหน่องมูน่ะติ
เออนิงนองนุ้งนิง นิงทินกรอีกบ่มีจักซื้อนิงนะ <laughs> ปี
พี่นิ้งได้ยังวะนี่
ปีกายได้สอย ปีนี้ได้ไมโครเวฟ
นี่ได้ ได้ไหมครูบีโอ้ดีอยู่ดีอยู่
เออซื้อตะแกรงถุงกินดีไรแล้วว่าเอาไมโครเวฟไปใส่มาสั่น <laughs> เอา
เออ
สัมภาษณ์คนต่อไปอาจารย์เต้ย
ครับ
ได้ยังครับ
ในจักรยานครับบ่แม่นยนต์นะครับจักรยาน นะครับ
จักรยานถีบ
บ่เป็นยนต์
รถถีบรถถีบ
รถถีบนะครับ
สองเต้ยเลยเด้เต้ยหลัง
แม่นครับมันเป็นไปยากนะครับ
แต่ละมันก็ได้จักรยาน
เต้ยหลังมันก็ได้
บ้านขี่รถกลับครับจักรยาน
เออ โอ้ นี่พระเอกของงานครับผมเมื่อคืนผิวว่าขาดนะครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยังก็คนนี่
ได้แหวนทองครับผม
อืม
เออ
ท้องปลอมคือท้องแต่
จังว่าผมอยู่ไปเช็คเบิ่งอยู่
จังหวะ
บ่ไอ้
โอ้ย
ก่อน
โอ้ได้ของแท้แล้วเรา
ก่อนก่อนฮอดบ้านมันต้องเราต้องลงจำก่อนเถอะ
ที่แรกบ่คิดได้คิดแล้วได้บัดนี้
พาเราไปจำมันเลยจำร้านไหน
เออของแท้ของแท้ระดับบอสเนาะเออ
ครับครับครับ
แมว
เป็นแหวนมันว่าจันแมว
แหวนครับแหวน
เป็นแหวน
ก่อนฮอดบ้านกับแวะร้านทองก่อน
อ๋อ
ไปจำ
ผู้ใดได้ใส่ฮื้อทีมเขาไหม
อ่าตั้มครับแม่นบ่
โอ้ยตำรถสุกไหมวะ
ตั้มครับครับตั้มรถสุก้
โอ อาจารย์ตั้มรถสุกได้สร้อย
ใส่มันดิ
สร้อยคอทองคำนะครับ
บ่แม่นสอยเหม็นเด้
<laughs> สร้อยเมียน เนี่ยคนจังไรจะไปต้องเอานี่พี่น้อง <laughs> เอามาคนต่อไปอาจารย์เอิร์ธ
สวัสดีครับ
ได้ยังก่อนเจ้าอ่ะ
ได้กำไรของมือครับผม
มาได้แพงกว่าหมูได้นี่กับจารย์ตั้ม
ครับ
ซ้ำซ้ำ
ราคาเท่ากันราคาเท่ากันวะ
บ่บ่แม่นบ่
สองสลึงเอ้ยเครื่อง
เครื่อง
เครื่อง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  เครื่องเครื่องกำไรเครื่องแม่น
แม่นบ่เครื่องสลึงราคาเจ็ดพันกว่าไหมโอ้ได้
เครื่องเว้ย สามพันกว่า
ถึงข่อย
เครื่อง
เอาเครื่องมันมีอยู่ดิ
เมือง
มีอะไรน้อยไหมอะไรน้อย
เอามี
นิดหน่อยหนึง
ดิ เจ้
ก็จังเขามาให้เด็กหน่อยนะ
อืม
อืมโอ้โอ้ถือว่าห
ครับผม
ปลาเด็กหน่อย
มานอยู่หมานอยู่เลยรางวัลใหญ่อยู่นี่
ไปเยอะครับ
ผู้ใดรางวัลใหญ่ที่สุดอ่ะจานะนะครับผม ได้องค์ขาวสั่น จะได้ยังจานะ
กระทะ
กระทะ
เออได้กระทะ
ดาไฟฟ้า
มันกระทะทองแดงจ้ะ
คนคน
เอาให้เจ้าลงเหมือนเงี้ย
บอดบาเด้ บอดบาคนมากินเด้ บอดบาคนมากินเนาะ
บ่ได้ท้องก็ได้ไปแล้วไง อ๋อ
ได้กระทะทองแดงมาอันน่ะ
อืม
กระทะทองแดง เอาพี่กายด้วยท้องบ่
ปีไก่ได้ท้องหลายคนเด้ปีไก่ดิ
เล่งมอเล่งมอไซค์ก็จะถีบดิ
ห้างนี่เร่งมอไซค์เด็กจักรยาน
จันบิวได้ยังไง
เอ้ยไฟไฟสูงหมดเมื่อคืน
เรียก เรียกว่า
อาจารย์วิวได้แหวน
บ่แม่น
เฮ้ยผม
ผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่มเออเออผ้าห่มแม่นละเราเราโพดอยู่เราโพดอยู่เห็นเราโพดอยู่บ่ได้อ่ะ
เออ
ปีนี้อาจารย์วิวมือประมาณ
อืม โอ
มือ้ประมาณ
ฮู้บ่คนหมานที่สุดคือแม่ครัว
เนี่ย
พูดบ่
บอกว่าไอ้คนมันคนไหวคนไหว
อีหลี นี่นี่ถามแม่เตี้ยกันแม่เตี้ยได้ได้ได้หยังได้แหวน
ได้แหวน
น้องเอ็มได้หยังอีก
ได้สร้อยคอ
คุณน่ะทั้งแหวนทั้งสร้อยคอแล้วการรางวัลพิเศษของน้องเอ็มอีกกันวะ
อ่ะ
ได้เท่าไหร่
เอา
เบลว่าจัก
สองพัน
ว่าแม่ว่าจัก
สองพันตัว
หวังคนไหวหมดเลย
แต่งโตนไหม
โอ้
ก็จันต้นได้สามพัน โอ้
แม่ว่าจักแล้วแม่บ่อยู่ตอนนั้น
เดี๋ยวเขาจับใส่นี่หมด
ได้สองพัน
อืมแม่ก็ได้พันหนึ่ง
เอ้ย
พี่พี่คนหมานี่คนหนึ่งอ่ะตั้งหน่อยคุณพี่น้อง
ครับผม
เอาไงท่องบาทหนึ่งครับ ช่างมาแต่ยังครับเพื่อน
เหรียญ ได้แหวนสวัสดีครับ
ขึ้น ขึ้นไปจับก้อนหมูได้แหวนพี่น้องนี่
แอดมินที่น้องไอแหวนเฮ้ยแอดมินไอแหวนเกือบ
ทีมงานแอดมินจับก้อน แอดมินได้ประมาณเจ็ดแปดคนพอดี
แมนเกือบทุกคน
ได้กับทุกคนทุกคน
เออได้ได้ผ้าห่มจากคนซื้อหนิงเห็นไหม
เกือบทุกคนเลยแอดมิน แมน
ได้ผ้าห่มจากอีหลีได้ผ้าห่มจากคนซื้อหนิง
ได้เกือบทุกคนเลยแอดมิน
คนชื่อนุ้งหนิงกันปะ
แมน
คนนั้นน่ะ
อภินันทนาการจากพูดเลยก็
สวัสดี เอฟซีทีมก่อนแค่นั้น
รางวัลปลอบใจอยู่บ่
พืชแล้วมั้ง
ครับผม
เพราะว่าติด
โอ้ยเมื่อยแห้งพี่น้องเสียงแหบไปแล้วครับ
เฮ้ยแล้วว่าเจ้าลองมือขึ้นนี่ลองเพลงเช่าลองมือขึ้นนี่
รางวัล ถึงอยู่บ่ถึงถึง
ไป
ติบอะไรได้มือขึ้น
บ้านบ้าน
โอ้เจ้าร้องอ่ะ
มวนโมวนโมขึ้นมวนอยู่
โอ้คอยขึ้นมานอนแล้วขึ้นมานอนแล้วบ่ไหวตอนนั้นน่ะ
บ่ไหวเลย
รางวัลงง
บรรยากาศเก็บตกนะครับผมนี่
รางวัล
ไม่ได้เก็บตกตอนงานครับพี่น้องขึ้นมานอนก่อนนะครับผม
เอาเลยเอาเลยว่าบ่ไหว ว่ามวนแห้งมวนแห้งขึ้น
ช่างหน่อยกับหมานได้พี่น้องหมานหมานหมาน
โอกาสเช่าหรอกมันหน่อยเพ่งหมดสามเพลง
ได้ทองหนึ่งวง
หมานทุกคนผมขอได้ไหมโคเวฟมาปีเนี่ย
แค่หาเพลงกำลังดีกำลัง
โอ้มาเพีย สุดยอดเลยเรียบ
แพงอยู่ดิแพงดิแปดเก้าพันคนคนมา
เพราะต้องเก็บเพลงเร็ว
แม่นว่าดีอยู่ไม่ค่อยดี
อืม
หาเพลงเร็วมาก
ก็เก็บของเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับผม เตรียมตัวกลับบ้านบุรีรัมย์เปอร์นะครับ
เอกกำนันขึ้นไปโชว์เข้าเข้าเอือดเบียดเนี่ย
ก่อนจะกลับบ้าน โอ้ กำนันเปาะติ
นั่นก่อน
กำนันเปาะ ตื่นขึ้นมาแห้งกันพี่น้อง กิน
รู้
กับข้าวกับน้ำก็ย้ำเศร้าก็เฮ็ดไว้คือเก่านะครับ
นั่น ก็ตื่นเด็ก
น้องข่อยก็ไม่ได้ตื่นอยู่
มาเติมเบียร์มา
ไปลังมันน่ะ
ไปใช่หรอไปใช่หรอ
โอ้ต่ำอ่ะลังมันกลับจะเมื่อคืนแล้ว
มันกลับเติมขึ้นแล้ว
อืมเอารถ
บ่วือได้มาขึ้น
เอาจักรยานเมื่อเลย
มาห้ามาห้ามาขึ้นมาห้า
เออ
ปั่นจักรยานเมื่อแล้ว
ห้าอยู่ห้าอยู่บางคือห้าอยู่ แต่ว่าบ่ศูนย์มาขึ้นบ่ศูนย์
ชุดนี้ยังได้เจ๊นั่งอยู่นี่
เอาไปเหี้ยมาว่าเมียได้ว่า
อันแล้วอันอีกด้วย
เอาแบบนี้จานซันเสียเอาอีลีมาเมื่อคืน
อาจารย์แมว โอ้ของแกแห้งกับมีพี่น้อง
จานซันเอาอีลีได้ไหม
ของแกแห้งอาจารย์เอิร์ดออกมานะครับ
เจ้าเจ้าเจ้ามันกัดมันกัด
ครับ
ม่วง
ได้อีลีเหรอวะหันบอกถึง
นี่
บ่ในการ
โอ้ในการแสดงการที่เรา
ในการกินเหล้าในการ เออการเรียน
ผม มันกันทุกคนพี่น้องนะครับผมแม่ต้อยได้ยังบุญนะแม่เตี้ย
นะ
ตะหลิว
ได้เลยพัดพัดลม
โอ้อะไรพัดลมนี่พอลุงอะมันอีกบีดิ ได้สร้อยคออีกอ่ะ
บ่ซ่อม บ่ซ่อมมึงมักหลักที่นอนหลายกลับได้ที่นอนบ่บัดนี้
มึงไหนนอนห้องนา
บัดซ้ำอ่ะ
รักที่นอนไหวไร ทำไมที่นอนเนาะ
เออ
เก็บบรรยากาศที่บ้านพักเราเจอกันในนาริตาไลฟ์ครั้งที่สามสิบแปดวันที่เท่าไหร่ฮึ
มันวันเสาร์ วันเสาร์
วันเสาร์ที่จะถึงนี้พี่น้องครับผม
แจกบ้านน็อกดาวน์นะครับ
มือมือวันเดียว เออมือมือนี้วันอย่าง
เออเออบอกบอกถามแอดมินก่อน
แจกบ้านน็อกดาวน์ แพรพราวบอกว่านาจารย์ครั้งที่แปด
เดี๋ยวไปซื้อบัตรอยู่หรอก
ผู้โชคดี
ไปซื้อบัตรอยู่
แจกบ้านน็อกดาวน์
บ้านนกดาวขนไปส่งฮอดบ้าน
อยากได้บัตรเอาได้ว่าไปตั้งใจ
แมน ฝากด้วยพี่น้องเด้อฝากซื้อตั๋ว
ราคาราคาเป็น ราคาเป็นแสนได้พี่น้อง
ไปแล้วอยู่บ้านหลังเก่าอ่ะเอา
ครับผม
ราคาเป็นแสน
ฝากซื้อตั๋วเขามาเลยพี่น้อง
อืม
ผู้ใดได้ผู้ใดสิบัญชีจำนวนแบบเก่านะ
บัว
อืม
ผู้ใดโชคดีที่ได้บ้านน็อกดาวน์หนึ่งหลังครับผมส่งถึงบ้านเลยครับผม
ได้แล้วเขาจะไปตั้งใจ
อืมแม่นแม่น
สุดยอดเนาะรอบนี้เนาะ
อ่ะเป็นแสนเนี่ยนกดาวอ่ะ
แมนแมนแมนแสนกว่านะพี่ดิงแสนกว่าคนเลย
เป็นแสนเป็นแสนนะครับ แสนกว่า
แมน
อยู่ที่อยู่ที่หลังหน่อยหลังไง
แมน
อืมอยู่ที่
โอ้แต่ว่าวันตอนแรกก็ดีใจแล้วนะพี่ดิงเนาะ
คือซุ่มเมาเนาะ
โอ้ยไผได้ก็ดีใจน้ำเพิ่นแล้วเนาะ
แม่บ้านน็อกดาวน์เนาะสวย
อืมอันรถมอไซค์ เอฟ ซี ผู้ใดได้ฮึ
บอกให้เราแต่กินเหล้าอยู่แล้วหมดแล้ว
ไอ้เงี้ย
เอฟ ซี
เอาตังค์ไว้ด่าห้องเมาแล้ว
เอฟ ซี ไม่มีซื้ออยู่แต่เดี๋ยวเอฟซีจะได้ตรวจสอบด้วยว่าตรวจสอบการโอนอะไรนู่นนี่นั่น
โอ้ยจะเป็นหมูว่ามันต้องไปนอนอยู่
อ๋อตรวจสอบหลายอย่างเนาะอืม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 
ครับผม ใช่ตรวจสอบการโอนนู่นนี่นั่นก็ได้ติดต่อให้เขาติดต่อมาจำนวนในเพจอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ครับผม
โอเค บรรยากาศอบอุ่นพี่น้อง อบอุ่นบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับ ก่อนจะกลับบ้านก่อนจะแยกย้ายกันพี่น้องครับ
พี่เลี้ยงกลับเลยใช่ไหมพี่หนิง
ก็กลับเลยเดี๋ยวเราเก็บของเราจังน้อยนี่
ครับผมโอเคครับเดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวให้ทั้ง ให้ทั้งหน่อยเก็บของซอย
ครับผม
ของหลายอย่าง
เขาไม่ได้จับได้ดีโชคดี
มาส่งพี่หนิงครับผม
เออส่งกันขึ้นรถทุกคนพี่น้อง
ครับผม
อาจจะโนมือ
เดี๋ยว
เจอกันวันที่วันเสาร์เนาะ
เป็นเป็นเป็นวันเสาร์จ้ะแอดมินขายตั๋วหรือยัง
เรียนเริ่มขายแล้วครับผม
เริ่มขายเมื่อนี้เนาะ
แมน
เริ่มขายตั๋ววันนี้นะครับผม
ซื้อตั๋วได้เลยครับผม
หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิม
เหมือนเดิมหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าได้ลุ้น
ลุ้นรางวัลใหญ่บ้านนอกดาว
ได้ดูบ้านหลังใหญ่น็อกดาวน์ ฝากแล้วพี่น้องเด้อฝากเด้อ
สุดยอดพอซื้อพี่น้อง
ฝากซื้อมา
หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมนาริตาไลฟ์ครั้งที่สามสิบแปดวันเสาร์นี้นะครับ
เอาคอนเสิร์ต
เจอกันนะครับผมกับทีมงาน
อันนั้นไหมเอาเอาบล็อกเอาบล็อกต่อ
ครับ
ทุกคนครับผมรับเชิญผู้ใดบ่ฮู้เดี๋ยวรอติดตามในเพจนะครับ
ใส่ แมว เอาเอาเอาตั้งตู้นั่นไว้เด้
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้นนะครับผม
ตู้ตู้นั่นไหมตู้
เดี๋ยวเก็บของขึ้นรถกันพี่น้องเด้อนะครับ
ดังดีๆไหมตู้
ครับ
เดี๋ยวเก็บของขึ้นรถครับ
เดี๋ยวเอาไป
เอาเดี๋ยว
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมพี่น้องครับผมเดินทางกลับบ้านทีมงานนี่กลับตอนไหนนี่
จังหน่อยครับ
เดี๋ยวหน่อยครับจะหน่อยครับ
จังน้อยครับ
ทีมงานพวกเราก็เดินทางกลับบ้าน
ครับตอนใดมันกับไม่ยากครับเพราะผมใหญ่กันแล้ว มันเป็นเรื่องของ
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อฟังเอาเด้อฟังเอาเด้อครับ เอฟ ซี ครับ
มันเป็นสีน้ำมันเป็นสีน้ำมันครับ
กิน กิน กินยืนยัน
ฟังเอาเด้อเอฟซี
บ่หยอกก็ซื้อดอกให้บ่หยอกแน่ให้บ่หยอกแน่
ครับผม เออหักกันแพงกันพี่น้องครับผม เมื่อคืนก็มวนซืนโฮเซลกันพอสมควรสมควรนะครับผมสำหรับทีมงาน
สวัสดีครับผม
แสงทองฟินแลนด์ครับผมกับงานเลี้ยงปีใหม่ย้อนหลังนะครับผมย้อนหลังปีใหม่
โอ้ คือบนเห็นเนาะ เห็นโอกโลกอยู่ดิ
บรรยากาศสดๆเลยพี่น้อง
เอา
หน้าสดทุกคนยังไม่เปลี่ยนชุดยังไม่อาบน้ำกันสักคน
น้ำบ่ทันได้ แตกอยู่ครับ
ภาพแต่ละคน
อืม ตะหมูหวานนี่
อาบอยู่เด้อ ไปมาแล้ว แต่มึก
อาจารย์ขาวได้อะไรครับผม
แต่ยังอาจารย์เขาได้เงินพันหนึ่งเหมือนกัน
อาจารย์ขาวได้ยังได้ยัง
ที่นอนบ่
บ่บ่เงินเงินพันหนึ่งได้ใส่
อ๋อ
อา
ข้อใส่ผ้าอันละ
อาจารย์ขาวกับมาเหมือนกันนี่พี่น้องนะครับผมทีมงานนั่นเครื่องเสียงมันทุกคนนะเนาะ ได้ท้องได้เงินได้
ไอโฟน
ไอโฟนป้าพี่น้องครับหมานทุกคนนะผมสำหรับ
ไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนเงินทองผ้าห่ม
เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์ครับผมบอสจัดเต็มให้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันในนาริตาไลฟ์ครั้งที่สามสิบแปดครับผมจะได้เดินทางกลับบ้าน พักผ่อนนะครับผม พอมีเวลาพักผ่อนคนละสามวันนะครับผมสามมื้อพี่น้องไปพักผ่อนคนละสามมื้อแล้วก็สิเดินทางเข้ามาบ้าน
หมากเวทีบ่วะ
บอบอมา
พักคือเก่านะผมจะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม
บ่มาเบิ่งมาแค่ไหน
การตั้ง
บรรยากาศการเดินทางรถก็เต็มบ้านพี่น้อง
ต้องลงไปเก็บไว้นะน้อง
ทยอยกลับบ้านแน่เป็นบางส่วน
ขนมัน
บ่ไหว
นะครับผม
ขนขนมันอันนั้นเนี่ยมันมีส่วนนี่มันมีส่วนเนี่ย
เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่าน
โอ้ยมันบางตู้เก่ามันมีตู้นั่น
โอ้นน้องเมลี่ก็มาพี่น้อง
คอยเอาไปเล่นคีย์บอร์ดตู้นั่น
น้องเมลี่
วิใส่บ่เอาไปใส่ได้เด้
ได้ยังได้ยัง
กบกบมาแล้ว
ได้ยังเมื่อคืนน่ะ
ตัวตัวใส่เยอะบ่
บ่ใส่แล้วเนาะ
ได้ยังเมลี่เมื่อคืน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้เอาเมื่อไปเปลี่ยน
สิไปใส่เฮ็ดหยัง
หมูได้ท้องเลิศค่ะ
หน้า
บ่ต้องเปลี่ยน
เออ
เอาวินเทจเลยบ่
เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้เอาไว้สำหรับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีคร
เดี๋ยัวเดี๋ยวอย่าไปต่อยวินเดี๋ยวไปต่อยวิน
บ
เออ
เออเอาไปใส่